สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 44 ลบ 4 บวก 3 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 24 ลบ 1 ลบ 2 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 42 บวก 1 ลบ 3 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 12 ลบ 1 บวก 3 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 32 บวก 1 ลบ 2 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 24 ลบ 1 ลบ 2 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 32 บวก 2 ลบ 4 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 24 ลบ 2 บวก 1 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 31 บวก 3 ลบ 2 เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 42 บวก 2 ลบ 3 เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่ 1 ตอบ 43 ข้อที่ 2 ตอบ 21 ข้อที่ 3 ตอบ 40 ข้อที่ 4 ตอบ 14 ข้อที่ 5 ตอบ 31 ข้อที่ 6 ตอบ 21 ข้อที่ 7 ตอบ 30 ข้อที่ 8 ตอบ 23 ข้อที่ 9 ตอบ 32 ข้อที่ 10 ตอบ 41
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด 10 ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ